ครับสวัสดีครับ พบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาจัดส่งลูกค้าสวนอินทผลัมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองสวงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดสวนอินทผลัมนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ200 กระสอบนะครับจัดส่งลูกค้ารถกระบะนะครับ จัดส่งรวดเร็วทันใจภายใน 24 ชั่วโมง โดยสาขามหาสารคามนะครับ200 กระสอบนะครับ ช่วงนี้คิวยังว่างยังเยอะนะครับ สามารถจัดส่งได้รวดเร็วทันใจนะครับภายใน 24 ชั่วโมง ตามคอนเซปต์ของร้านนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ บริการ ถึงไร่ถึงสวนนะครับ วันนี้มีโอกาสส่งลูกค้าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสวนอินทผลัม ครับลูกค้าได้สั่งจองมา เมื่อวันก่อนนะครับ ลูกค้าขอมาครับให้จัดเรียงให้อย่างสวยงามนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ยินดีให้บริการ นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ200 กระสอบนะครับรถ บรรทุกขนาด4 ตัน นะครับ บริการถึงไร่ถึงสวนนะครับขี้ไก่แกบ กระสอบเต็มๆหนักๆนะครับขี้เยอะๆนะครับแกบน้อยๆนะครับ เนื้อขี้ไก่นะครับ มาดูครับเนื้อขี้ไก่ นะครับ เนื้อขี้ไก่ แกบตายเรียบร้อยนะครับ แกบไม่เหลืองนะครับขี้ไก่เยอะๆนะครับ เนื้อขี้ไก่นะครับ ครับเป็นผงนะครับ ไม่เป็นแผ่น นะครับ ถ้าเป็นแผ่นจะ ได้น้อยนะครับ ถ้าเป็นผง จะได้เยอะนะครับ ปริมาณเยอะน้ำหนักเฉลี่ยที่กระสอบละ 15 กิโลกรัมนะครับ ถึง 20 กิโลกรัม นะครับ โดยเฉลี่ยก็ 15 กิโลกรัมครับ นะครับสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ 0807322529 นะครับ อีกทีนะครับ 0807322529 นะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ จัดส่งไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จัดส่งนะครับ มีทั้งบริการทั้งรถกระบะรถ6ล้อรถ10ล้อรถพ่วงนะครับ ราคาปลีกก็จะเป็นรถกระบะกับรถ6ล้อนะครับ ขนาดไม่เกิน600 กระสอบนะครับ จัดส่งขั้นต่ำที่100 กระสอบนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนื่องจากค่าขนส่ง ภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับ ทางร้านก็ต้อง ขออนุญาตปรับค่าขนส่งขึ้นในบางพื้นที่ระยะทาง ที่ไกลขึ้นนะครับ ปกติก็ 30 กิโลเมตร จัดส่งให้ฟรีนะครับ ห่างจากสาขานะครับ แต่ละสาขา นะครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนจิตสนใจจะ ติดต่อเข้ารับที่หน้าฟาร์มนะครับหรือว่าหน้าร้านติดต่อสอบถามพูดคุยข้อมูลกันได้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่ หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมานะครับและก็แจ้งยอดปริมาณมีความต้องการเท่าไหร่นะครับทางร้านนะครับจะ แนะนำ เสนอราคาให้นะครับ ถูกใจ นะครับค่อยซื้อนะครับ ต้องการราคาเท่าไหร่มีราคาอยู่ในใจหรือว่า เคยซื้ออยู่ที่ราคาเท่าไหร่พูดคุยกันเข้ามาครับ นะครับ ถูกใจค่อยซื้อนะครับราคา ที่ร้านจัดส่งแต่เฉพาะของดีมีคุณภาพนะครับขี้ไก่แกบขี้เยอะๆแกบน้อยๆให้ลูกค้านะครับซื้อไปแล้วคุ้มค่าราคาเงินนะครับ100 บาทของท่านนะครับ ได้ปุ๋ยไปทั้ง3กระสอบ4กระสอบนะครับกระสอบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับรับเองหน้าร้านนะครับราคาปลีกกระสอบละ25 บาทนะครับกระสอบละ25 บาทนะครับ กระสอบละ25 บาทหน้าร้านนะครับถ้าจัดส่ง30 กิโลเมตรส่งฟรีนะครับนอกพื้นที่ก็บวกค่าขนส่งตามความเป็นจริงนะครับอย่าง เคสนี้นะครับ101นะครับ101ระยะทางเกือบ100 กิโลนะครับ ก็บวกค่าขนส่งเพิ่ม400 บาท500 บาทนะครับ ตามระยะทางนะครับ เฉลี่ยแล้วไม่เกิน30 บาทต่อกระสอบนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับสวนอินทผลัม101นะครับ
น้ำค่ะ